ตอนนี้นะครับผม มีใครกับบรูนะครับ ผมมาหอดบ้านเฮาแล้วสองคนนะพี่น้อง มีใครก็ไม่รู้มาบุกบ้านเราสองคนนะครับ ได้ยินข่าวว่ามาสมัครแดนเซอร์ ป้าฉันคือบรูเรือฉันคือตกข่าว สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ป้าดแล้วเขานัดไว้เหรอใครนัดไว้เนี่ย
แม่ยุ้ยค่ะ
บ่ เพื่อนรับสมัครหรอบ่เนี่ยเพื่อนรับหรอบ่
แม่นค่ะเพื่อนไหมาน้องคนหนึ่งค่ะ อันนี้มาเป็นหมู
ปื ด อายุอะไรครับนี่
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อ ยังเป็นสาวเป็นเป็นนางอยู่โอ้มาเป็นแดนเซอร์บ่ไม่พาบอกเพื่อนรับแล้ววะจี ยี่สิบเอ็ดปีชื่อยังครับนี่
ซื้อเกตค่ะ
โอเคโอเคเอาของไว้นี่ก่อนจะภาพ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่นมาเต้นน้ำแสงทองฟินแลนด์ข่อยกับบ่ฮู้จักผู้ใดมาจอดมอเตอร์ไซค์อยู่นี่ฉันว่า ผู้ใดเอ็กสันดอก ยินดีต้อนรับครับผมแม่ยุ้ยคัดเลือกแล้วก็คงจะ
ขอบคุณค่ะ
เลิศแล้วเนาะตามเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
โอ้ห้องเต้คือเท่เลยปะ
ไปหาผู้ชายมา
ลูกชายอยู่ไปไปอยู่พุ่นเต้ เด่นเสือเด่นเสือมาไหม เด่นเสือมาไหม อืม แม่ยุ้ยรับมา เสียเป็นพักเสียบุญนี่ ห้องใดบ้าง
อันอันห้องข้างห้องพ่อต่อ
บอก โอ้ย มามาครับผมมายกของมาเลย
ขับไปลอดลวกกันเฮ็ดทำความสะอาดให้ล่ะ
มาแล้ว ห้องไหนหนู
ห้องทางห้องอาจารย์ต้นน่ะ
มาแล้วสองท่านนะฮะ <laughs> ผู้สาวสำนอยไว้ทินตรงเข้าไปเลยครับผมเข้าบ้าน เอ เอฟ เส้นหมวกกันน็อกพร้อม ซ้ายมือฮะ
นี่
เขาบอกว่าเขาทำความสะอาดอุ้ย
อุ้ยยังยังแตก
<laughs> อย่าฝ่าทำลายเด้อ ครับผม โอเค ใช่ละ
โอ้โหมืดเลย
เปิดได้ไหมฮะโอเคฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม อ๋ออันนี้ไม่ได้มาเต้นเหรอไม่ไม่เป็นมู่ป่ะนี่
ค่ะว่าเป็นโมค่ะหนูเป็นนักร้อง
โอ้ เป็นนักร้องป่ะครับ
ค่ะ แต่ว่าเราว่าท่านเดี๋ยวเราก็เลยเรามาเป็นนักร้อง
ครับผม ซื้ออย่างก่อนนะลืมแล้วเอาไหม
ชื่อเกดค่ะ
ชื่อเกียรติเนาะ เปิดหน้าเปิดตาให้เบิ้งแหน่เห็นว่ากระได
เขิน
มาบ้านแสงทองฟินแลนด์แล้วป้าคือสิเลิศแท้ จังหวัดยังก่อนนะจังหวัดบ้านห้องนี่บอก
อยู่บ้านนากอกแต่ว่าหนูอยู่ร้อยเอ็ด
อ๋ออำเภออะไรฮะ
หนูอยู่อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองแต่ก่อนนี้ทำอะไรมา
เต้นอยู่ผับตำนาน
อยู่ตำนานค่ะ
คนอีสานบอก
ค่ะ
ร้านพี่เอน่ะ
แม่นค่ะ ได้เห็นพี่กับพี่แพรว่าไปอยู่
โอ้สมพ่อ
พอกันอยู่หนูเป็นหัวหน้านักร้องอยู่พุ่นน้องเป็นแดนเซอร์ค่ะ
แมนบอพี่แต่เสียงดีเนาะคนนี้เนาะ สมัครน้ำเมียอยู่อีเด้อ ข่อยบ่มีสิทธิ์ ข่อยมีแต่สิทธิ์ข่อยมีสิทธิ์แต่ยางเล่นยางหัวเท่านี้ล่ะ ให้เขาเบิ่งหน้าแน่ มาแต่กองตะไก่ร้อยเอ็ดพุ่นน่ะปาด สวยสวยสวยพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี เด้อ ซื้อหยังก่อนนะรีบอีกแล้ว
ชื่อเกดค่ะ
ชื่อเกตนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีเนาะ
ยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
นี่เต้นเคยเต้นที่ตำนานคนอีสานร้านพี่เอร้านพี่สาว พี่บางนี่ล่ะ โอเคตามสบายเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ตามสบายครับ แย่ยุ่ย รับสมัคร คอยกับ หัวตาเห็นเมื่อกี้เหรอหัวตาหูนั่นแหละพี่น้อง ไปเบิ้งน้ำขาวในแม่ต้อย ไปแนะนำน้องๆหน่อยแม่บ้านคนสวย แล้วก็จะมาอัปเดตหน้า อ่าบ้านเขาพี่น้องมาเป็นยังไรถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้กำลังหล่อเสา ตอนนี้กำลังหล่อเสาพี่น้อง กำลังหล่อเสา เพื่อที่จะทำเสา เฮียน บ่อยู่บ้านสิบกว่ามือ ก็สิ มีแต่การก่อสร้าง นะครับ เห็นบ่ รับสมัครเพิ่มสองคน รับสมัครเพิ่มสองคนครับ เห็นเราบอกให้ฟังอยู่กับบัวเขาจะมามือนี้เนาะพี่น้อง ชื่อเกตอายุยี่สิบเอ็ดปี อืม อันนี้คือ รอเสา รอเสารอหยังพี่น้อง พุ่นนะ ไวอยู่นะ ไวอยู่ เสาจากต้นบ่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด เอาเป็นสามสิบกว่าต้นบ่พี่น้อง เสาสามสิบกว่าต้นอยู่ อืม กลับมาหอดแล้วเดี๋ยวนี้เขาเกี่ยวข้าวเบิดแล้วพี่น้อง หน้าบ้านหลังบ้านอ้อมแอมแถวนี้ เกี่ยวข้าวหมดแล้ว นี่ลุยเด้
เดี๋ยวนางจะออกมา
เออ
เดี๋ยวจะออกไปทำให้อยู่
แดนมาแล้วเด้แดนมาแล้วเด้ น้องมาแล้ว
ตัวเล็กพวกบอก
เออ เอาคือสีบูคือผู้ชายค่ะแต่
เอาเป็นผู้หญิง สวัสดีค่ะ
ตัวเล็กเนาะ เมื่อคืนมาหาจะม่วง
ต่อ มาถึงบอสก่อนแป๊บหนึ่งประมาณชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
เจ นอนใส่เมื่อคืนน่ะ
นอนนี่
สมพ่อแม่อยู่แล้วไปหันร้อยเห็นตะเมตอนเปิดประตูให้
นอนพี่มาหอดก่อนไง
รับเพิ่มสองคนปัจจุบันคือรับหน่อยแท้ตีอยู่นี่ก็หลายแล้วพี่น้องแต่ว่าเราก็รับแบบคือรับคนที่แบบว่าอ่าหนึ่งเราเราเน้นดูดูการเต้นด้วยนะครับผมดูการเต้นดู <laughs> บุคลากรดูดูนิสัยใจคอดูการเต้นดูอะไรหลายอย่างก่อนที่จะรับมาพี่น้องไม่ได้รับซุ่มสี่ซุ่มหาดิไม่ได้รับสุ่มสี่สุ่มห้านะครับผมอืม เพราะว่าคนมาสมัครเยอะเยอะแต่เราไม่ได้รับแต่ว่าเราเลือกเอาพี่น้องเราเลือกคักๆเพราะว่าหนึ่งล่ะมาอยู่บ้านเรามันก็เนาะมันก็หลายคนแล้วก็หนึ่ง คือการทำงานก็ต้อง contact แล้วก็ต้องแบบ connect กันด้วยถึงจะนะครับถึงจะรับนะพี่น้องนะอืม มันไปอยู่บ้านหลายมือเขาจนขึ้นเสาเฮี้ยนเรียบร้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้ เสาเฮี้ยนเขาสิแล้วล่ะ ตรงข้ามตรงข้ามหน้าบ้านกัน เขาเกี่ยวเขาบ่ล่ะพี่น้องมึงเนี่ย เกี่ยวข้าวหมดแล้ว ตรงข้ามหน้าบ้านเกี่ยวข้าวหมดแล้ว น้องหิวแหล่เล่นอยู่พุ่น มือเศร้าเพิ่นเห็นพอเพิ่นโดดใส่สุดฤทธิ์คุณหิวอ่ะ เกี่ยวข้าวหมดเลยเห็นไหม เปลี่ยนไม่ลาย เปลี่ยนไม่ลายเปลี่ยนไม่ลาย อืมก็สิแพร่ในเบื้องน้ำบรรยากาศอัปเดตของสร้างบ้านพี่น้อง อืม กับประมาณสิบเปอร์เซ็นต์บ่ได้ยี่สิบแล้วมีแต่เสาล่าง มีแต่เสาล่าง จะไปไหนคะ
ออกไปบ้านสวนน้ำเนยค่ะ เดี๋ยวเข้ามาไปรับพี่เข้ามาด้วย
คนนี้แม่
โอ้ยจะไปทายงานค่ะ ทายงานอะไรนี้ด้วยโอ้ยเดี๋ยวจะหัวอย่าง เดี๋ยวเสีย
ไปทักทายเพื่อนใหม่นะเด้อ
อ๋ออันเพิ่นอยู่ห้องข้างๆอยู่ค่ะ
บ่
ห้องตรงกลาง
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงน้องอะเด้อไอ้เขายังก่อน
ตอบตอบตอนรับเออเขารับน้องน้องรับ
รับน้องอะเด้อ รับน้องมือแรกเด้อ
เอาขึ้นรับตะเวนเด้อ อ๋อ หูอยู่บอกค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง บรรยากาศ อัปเดตทั้งข้างพี่น้อง อัปเดตทั้งข้าง ทั้งข้างทั้งข้าง อืม ประมาณนี้ งานก่อสร้างเนาะ ก็สิหกหกจะหน่อยเนี่ยพี่น้อง ไม่ได้มาหลายวันเงียบเหงาเอาการอยู่นะ อืม เงียบเหงาเอาการอยู่